ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุผู้สู่คนเนาะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวแอร์ไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะการมื้อนี้บ่าวแอก็ได้ เดินทางมาอยู่ ไอ้บ้านคุณยายบ่าวแอเนาะมื้อนี้ก็บ่าวแอก็ได้มาไอ้ผูกแขนคุณยายบ่าวแอเนาะหรือว่าแม่เฒ่าบ่าวแอเนาะแม่ของแม่ของบ่าวแอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย การมื้อนี้ก็ บรรยากาศก็บ่เป็นใจปานใดเนาะฝนตกพ่อแม่พี่น้องด้านหลังบ่าวแอก็ฝนตกเนาะ มื้อนี้บ่าวแอก็มาไอ้ซื้อหมูซื้อหยังมาเฮ็ดไอ้พิธีผูกแขนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นปีใหม่ลาวเฮาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้ซื้อหมูแล้วก็ซื้อไอ้ หมากไม้มาให้เพิ่นเนาะแล้วใส่ใส่ผ้าขวัญให้เพิ่นเนาะแล้วก็สิเข้าไปผูกแขนเนาะ ผูกแขนให้แม่เฒ่าเพิ่นหรือว่า คุณยายบ่าวแอเนาะคุณตาคุณยายบ่าวแอแต่ว่าคุณตาบ่าวแอเสียชีวิตแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังเหลือแต่คุณยายผู้เดียวเนาะก็ตอนนี้ก็ยังรอไอ้หมอมาเนาะไอ้ หมอมาไอ้เริ่มพิธีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปสิถ่ายบรรยากาศไอ้ ในพิธีผูกแขนในเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มพิธีผูกแขน แม่เฒ่าของบ่าวแอเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
แจ้งแล้วนี่ ห้องห้องเคย
เพิ่นก็กำลังเสี่ยงไอ้อันนั้นเบิ่ง
ห้องตาห้องเท่านี่ แจ้งแจ้งงาม
แจ้งงามแล้วมันหมดน่าเช่า
ใส่แต่ก็บ่ได้เว้า เฮ้ย แป้นใส่
เออเขาก็เห็นฮอตที่ใดที่
ต้องเลยนี่
งามนะ
เออบีก็ต้องมาดิอยู่ดีมีแฮง
สาธุชมพร
โอ้ยแต่แม่นค่อยบ่บีบบ่ว่าแฮงตรงเลยซ้ำบ่มือพุ่นเนาะค่อยบ่บีบเพิ่นว่าขมเพิ่นว่าอย่ามันขมเพิ่นว่า
แม่เราบอกคนบ่มีไผบ่ยังบอกยังเงินยังน้องบอก
ยังยังเข้าไปหาจนคุณแลหดเรื่องบุญยัดเขาค่านะฮะ
ฮะ เออก็เลยแล้วแล้วตำพูดแล้วไปแล้ว
จะเอ็กบ้าเฮาหน้าก็บ่ได้ช่วยช่วย
มาพี่
อันนี้ก็เป็นเบะของบ่าวแอเนาะหรือว่าแม่เฒ่าของบ่าวแอเนาะอันนี้ก็
เข้าไปทางเบะ
มาเข้ามากันมันนี่เลยก็หาแล้วก็เอาเลย
มานี่ คำกูน้ำยาอยู่ดีมีแห้ง
เออคำพูดอยู่ดีมีแห้งได้ไม่เท่าเอ้ย มันสิปีมีเสียชั่วน้ำลูกน้ำลานคนอยู่หน้าเพื่อว่าควันเข้าเท่าอยู่บ้านควันลูกควันหลานให้อยู่เฮือนคอยหลานอยู่ซ่านคอยลูก
จ้าถูกในความปากความคอ
เออ เม็ดละบอกมาเม็ดละก็ไต ติดเทียนเลยล่ะ ติดแม่เทียนน่ะ
เด้กับกับไผกับไผอยู่นำไผ
ฮะให้ดองแล้วเฮ้ย
เทียนน่ะ
เฮามันนั้น
เออเอา เออ
เขียนบอลนั่น บ่แจ้ง
มือบาดเปียกมาเดี๋ยวนี้
ดึงขึ้นอีก ดึงขึ้น
แม่นบอกผู้แขนพามก่อนบอก
แล้วสุด
แล้ว
ชุดแล้วพูดว่าจะผู้แขนพาม
ดึงขึ้นมันยาวจะได้เฮ้ย ยาวแล้วก็เอาย่อลง ก็ห้ำกับมัน
นี่บุไฟ
ไม่น้ำตาเลย เอิ้นเอิ้นเอิ้นเอาน้ำตาด้วย
ไม่ไม่ก็พี่จะเฮ็ดแล้วมันส่วน เพื่อนทหาร
คนในลงแห้งเนาะลงแห้งได้กินอื่นนี่ มาความมือมาใช่ไฟสิฟัดนะ ฟัด
ปัดเลย
เออมาความมาความมาความมา
เข้ามาเข้ามา
ฟัดจะก่อนยังไง
ให้จับกล่อง
เฮ้ย
ใกล้แม่ผม
ไปยังเขานะบ้างใช่ไหม
ยับมือปัดข้อปัดเส้นเอาก่อน ความมือจะเด้อความเมา เออความเมาความเมา เออความมือใช่
เด้เข้าไปเชียงเน่าเด้เข้าไป
เออเอาเอาเอา
ปัดแม่ที่ค้านเอาให้เชียงเน่า
ไม่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปก้อยย้อยไปมือได้ข้อมือเว้นเข็นมือเศร้าข้อเจ็บข้อไข้ข้อวัดข้อไอที่ข้อตรงนี้เสียวนี้วันนี้ข้อหูดข้อมันข้อห้างข้อไม้ข้อมือปีปันข้อวันปีแปงข้อไม้สะแง่งมาต้องแม่มือกิสิกวาดออกนีเสมนีวันนี้ข้อไม้กึ่งกือมาต้องจุ่มคองข้อพี่น้องต้องเอาความกิสิกวาดออกนีเสมนีวันนี้เอาออกไปมือให้ต้องผีพา
ตาไปทางไหน
ลงมือหน้าต้องผีโป้งลงมือท่องต้องผีนองผีจำคองผีจำพวกผีพวกน้ำผีคันคู่มันอยู่นอกบ้านข้อขี้ข้านมักโดนเงินกิสิกวาดออกนีเสมนีวันนี้ข้อฮีหรือข้อมนข้อเป็นคนคือไก่ข้อใหญ่ๆตัวท่อแม่ควายข้อละลายตัวท่อแม่กับแก้ข้อละเล่ข้อแม่หอยปังข้อจังหังข้อแม่กำเลิศเอาให้ชูนีไปเกิดที่เมืองหาดจินจำให้ชูนีไปเกิดที่เมืองคำภาษาเข็นเลียวมาเข็นตาแตกใบกระเท่าที่แตกตาเข็นอุ่นชูสหาสหายยากเอาไปมือใต้ไปมือต่ำหมดไปมือน้ำเขาเขียวห้อยเลียวมาจักเถื่อตอนนี้ต่อไปมันยืนมันยืนเด้อ
สาธุเนาะ สาธุ ใช้ตากล้องไปนะ ตาเอ้ย ตา
ตาไปหาเล่น
ตาไปหา
อ่ะเดี๋ยวก่อนเด้อ เด้อเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเออมานั่งนั่งเฮียงพาเก้าพาขวัญอ่ะโจมานี่จับพาขวัญนี่
เดี๋ยวนะ
เอาจับเลย
กดอีกว่ะ
เอาสา คำพูดและอยู่ดีมีแหงเมื่อนี้เมื่องามยามดีเมื่อหาทีมือเตอโชดโทษให้บ่อยมาพานมานให้บ่อยมาใกล้ความจังไรบ่อยมาพาดให้เจ้าและปีใหม่เนาะครับโชคหามานร่ำรวยเด้อความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีแล้วหาเงินหาคำไม่ร่ำให้รวยแต่นี่ต่อไปและให้มียุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อเอาสวา เอาไปดิ เข้าพิธี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิตุติยามปีพุทธัง
เออติบข้าวคือบ่เปิดอ่ะ
อายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิตุติยามปีธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิตุติยามปีสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิตาติยามปีพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิตาติยามปีธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิตาติยามปีสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวรภานังสรณังคสามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณาสัมปาโนสุกาโตโลกามิโต อนุตตโลปุริสาธรรมาสาลาธิสัทธาเทวามนุสสานังโพธควาติสาวคโตภควตาธัมโมสันติติโกอากานิโกเลหิปาสิโกโอปานานิโกปาจาตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตามิปุริสานุกลานิอาสาปุริสานุกลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนนายโยปาหุนนายโยทัพขินนายโย อาสาลิกาลานิโย อนุตตานังปุญญังเคตังโลกาสาติ ยันทุนีมิตังอาวะมังคะลัญจาโยจามะนาโปสะกุมัสสะสัทโธปาปัคคะโหทุจุปีนังพุทธานุภาเวนะนะวินาสาเมนตุยันทุนีมิตังอาวะมังคะลัญจาโยจามะนาโปสะกุมัสสะสัทโธปาปัคคะโหทุจุปีนังธัมมานุภาเวนะนะวินาสาเมนตุยันทุนีมิตังอาวะมังคะลัญจาโยจามะนาโปสากุมัสสะสัทโธปาปัคคะโหตุจุปินังสังฆานุภาเวนะนะวินาสาเมนโตเต สีสีสิทธิปาหาพรบวรปีเศษอาติเลกเตโสไสยามังคาลาดีเหตุอาเนศสวัสดีไมตาหีจงมีแก่เท้าพญาเสนาอำมาตย์สีธาตุหาสุขมาในอยู่สุขสำลานตาบต่อเท่าภาลีญาทางบูตาหาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว้างเพิ่นทั้งจะสำบายบางลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางห้องทางลีผลแหล่ไพ่น้อยอายุเจ้าจากสีวังขอให้มี
มาเด้อขวัญเด้อละผูกเอาโลด แม่ฮะ เอาอีล่ะ เด้อผูกเอาเด้อฮะ
อายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้หอด
เอาแม่เอา
อ่ะตัดไปแล้ว
ลอยเก่าควบเน่านานผงหมูม่านสัตว์ตูยามาบังเบียดใดขอให้พระแขนไทยมาตัดช่อง
ผูกเอา บัดที่ขวัญมาพละมาเด้อขวัญเด้อแล้วก็ เอากับผูกเอาโลดละ เอาเตรียมเว้น
เจ้าคือบ่เฮ็ดเนินขึ้นนี่
ทอลาญานลงมาโจมขวัญเจ้าขึ้นใหญ่สูงลงมาโจมขวัญเจ้าขึ้นใหญ่กว้างสีสีมือนี่แม่นมือดีสีสี
เอาหัก อืม
ได้
มือนี่แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนผ้าอ่อนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนจวงจันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตาวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระหาจันใส่ซองแจ้ง
อย่าซูนแม่
มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขายามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าสาลีเสากีลูกพระญาแถนพระญาผมผาคว้ามือนี่แม่นมือสางาโนเท่าว่ามือแข่งวันดีวันดีที่อานุตตาโศกตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วขุนนางตกแต่งแล้วจริงให้คอยคุณขวัญวันนี้แม่นวันดีคอยจริงสูตรขวัญแก้วเจ้าเกิดกลางเมืองขุนเฮืองงามยิ้มย้อยทางโมคอยแลปานกลางทางสาวห้ามแลเท่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้านาลีทางเศรษฐี
ให้เฮาใส่ได้เงินเฮา
ถวยข้าทวนนาหมู่สาวเมืองหุ่งเฮืองงามเลิศผ้าขึ้นคุยมาแก้วเหียกเอาขวัญมาพา
มันจะเอาเงินใส่ไฟผูกแขน อย่าติ่งอีแม่กองสิ จะทั้ง
ลั่นพำพร้อมเท่าแก่หนังออมอยู่เจ้าสอนล้อนเบ็ดแต่เฮาทอนี่แล้วพาขวัญขึ้นบ่อมีแกนเบ็ดแต่เฮาทอนี่แล้วพาขวัญขึ้นบ่อได้ขอให้พระแกนไทยเจ้าผู้มีบุญมาช่วยสู้ซอยยอขวัญเจ้าเด้อคอยจากเซินเอาขวัญมาดผ้าผู้อยู่กำไพเหนือมาซอยสู้ซอยย่อขวัญเจ้าเด้อคอยจากเซินเอานางคำเผือนผู้อยู่กำไพใต้มาซอยสู้ซอยย่อขวัญเจ้าเด้อคอยจากเซินเอานางแอบไข่ผู้เพิ่นอยู่หออาจหน้าคามาซอยสู้ซอยย่อขวัญเจ้าเด้อสิบหนอสาเด็ดลูกมาจากผู้น้อยมาซอยสู้ซอยย่อขวัญเจ้าเด้อสามสิบหนอน้อยลูกมาแต่เมืองสวงมาซอยสู้ซอยย่อขวัญเจ้าเด้อสี่สิบหนอหลวงมาแต่เมืองผ้ามาซอยสู้ซอยย่อขวัญเจ้าเด้อห้าสิบหนอกาลูกมาแต่ผู้หองผู้โฮงมาซอยสู้ซอยย่อขวัญเจ้าเด้อหนออันนี้แมนหนอกาจาคาถาอันนี้แมนคาถาตั้งแต่เก่าหนอเท่าแก่โบราณเจ็ดใบย่อเพลินสีเอามาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพลินสีเอามาคำเจ้าแล้วนำเท่าแก่ออกบ่อกินเย็นก็หากเป็นดีอาหลีเหมือนหาสีอยู่ภาคภาคมีคอยคาลวงหลายงัวควายหลายขับ
กองติ่งเนี่ย ยับแม่ลูก
ยกยกขึ้นเลยนะ
คอกสร้างมาออกเมือง
ยกขึ้นให้มันเห็นคนนะ
นั่นคำตันแก้ววีเศษหนอแก้วเกิดกลางเมืองขุนเมืองงามยิ้มย้อยทางโมคอยแลปานกลางทางสาวห้ามแลเท่าแก่ว่ามาเยอะ
ยกขึ้น
พูดไหม
ขวัญเอ้ยว่ามาเยอะว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปปลูกผู้คงเป็นห้าขอให้มาเสียเมืองนี่วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิ่งไข่เขียวอ่อนขอให้มาเสียเมืองนี่วันนี้มานำทองคนเที่ยวมานำป้องคนเที่ยวมากินข้าวต้มแลของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยนอเท่าเอ้ยเย็นจอยจอยขวัญเจ้าให้เต้ามัน ว่ามาเยอะว่ามาเยอะขวัญเอ้ยทั้งขวัญในและขวัญนอกขวัญศอกและขวัญข้างขวัญแอวบางกลมเกลียวขวัญทองน้อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากต้านแล้วเราจ๋าหาจ๋าขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญแขนขวัญขาแผ่นและขวัญไหลละไม่นั่นขวัญหูขอให้มาเสียเมื่อนี่วันนี้ว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย
ผูกอีกนะไหม
ว่ามา เยอะกินข้าวผีให้เจ้าหากเที่ยวมาผีให้เจ้าค่ายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบทางดอมแม่มารดาทางบิดาแหล่เครือโคตรอย่ากิ้วโกดโกธาเอามาหักษาตนเองเจ้าแล้วตาบต่อเท่าเหียกหาข้าก่อข้าเทินไสยาตุภาวังไสยามังคาละไสยะมหามงคงตัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังด้วยเถินเอาจับจับจับผ้าขวัญ
จับขวัญ
เอา เอาซาแล้วเอาสูดเอาเก้าเอาควันเมาให้มวยชนปลาคาเมาหน้าบ่อยชนปลาเขาเมาเหล้าไม่กวาดดินนอนมาเข้าคาบเข้าเครือมามีทุกเท่าเหล้าให้คมหับเก้าหับควันและอยู่ดีมีแหงเจ้ามั่นเซนปีเจ้ามีเซนชั่วพ้นอยู่หน้าเพ้นว่าควันเข้าเท่าอยู่บ้านควันลูกควันหลานให้เจ้าอยู่เฮือนคอยหลานให้เจ้าอยู่ซ่านคอยลูกให้เจ้ามั่นเซนปีให้เจ้ามีเซนชั่วอายุเจ้าหอยเอ็ดเจ็ดพันภาษาสุขขังพลังมั่นยืนมั่นยืนเด้
โยกก็แนวนั้นแล้ว มาอยู่ ครับอยู่เชือกแล้วว้าว ไปใส่ อืม ร้อยพรรษา
อไม่เท่าเด้อ
สาธุ
โอ้ยร้อยพรรษาแล้วมันสี่
ว่าก็ฮอดโลนก่อน
บ่ธรรมดา ตักเข้ามา เก้าสิบอะไร
ไปมา
เดี๋ยวมันจะเก้าอะไรไม่เห็น
ไป
ยากไว้แล้วเออ
รอด
ก็โอเคเนาะตอนนี้ก็เสร็จพิธีผูกแขนในแม่เฒ่าของบ่าวแอแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ
เออ ยังยืนวะ คนนั้นแน่
สิมี
เดี๋ยวโต
ผูกแขนพราหมณ์เนาะแต่ว่า
น้ำหอมน้ำหอม
พอแล้วชุไลแล้ว
หรือว่าหมอสูตรเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้ำหอม
มันจะไหล
น้ำมัน
ว่า
น้ำหอมหดสูง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มันหลายโพดเลย
โอ้ยบนลายแล้วน้ำหอม
ก็สิจบพิธีแล้วพ่อแม่พี่น้องถ้าแล้วจากนี้ก็สิได้จบพิธีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ลำ ลำข้าวแน่
เบิ่งได้คว่ำคว่ำก็ไม่แผ่นนะ
พ่อมันไม่แพ้
อืมเอาหายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีก็เก้ามาแขนเด้อผูกแขนเอาผูกแขนเอาแล้วเจ้ามาเออผูกเข้าสุด
หดส่ง จมอาจารย์เช็ดให้คิ้วต่อไป
จับเอานะ
ควันบ่เข้าบ่ให้หมอนควันบ่ให้หมอนแล้วบ่ให้แพ้มาเฮือนบ่ให้เผือเมื่อ
เออบ้านเฮากับเป็นเท่านี้แหละ
เออนั่นแหละ
บ้านแล้วตั้งแต่นี้ให้ได้ตุ้มลูกตุ้มหลานเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งอ้ายเบิ่งน้องเป็นผ้ามุงเมืองเพื่อมุงบ้าน
เออสาธุ เออ สาธุ
ก็แนวนั้นแหละ
ตั้งแต่นี้ต่อไปแล้วป้าความเจ็บใส่ใบไม้ป้าความไข้ใส่ใบเหล้าใบคามนี่อายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมั่น
เออ เออ
ปิดนะของ
ยืนเด้
สาธุ
มี
อ
โอ้ยได้เลย
เป็น
เอาเลย
บ้านแกเมืองอยู่นี่
อ่า หมูทุกเท่าเล่าให้ข่มโอ้ย ลูกเวเต้าเป็นลูกเป็นหลานอืม
มันเท่าอีหลี
หามเท่ามักพร้าวมักตาลอาตีให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีก่อนไว้ดีจะเอามาใส่ไม่จะเอามาแทนได้ไม่เท่าเอ้ยมื้อนี้ก็มื้องามยามดีมื้อหาดีทีมุตตโชคโทษให้ไม่มาผ่านและบ้านให้ไม่มาใกล้ความจังไรไม่มาผ้าเจ้าและเบ็ดลูกเบ็ดหลานเบ็ดบ้านเบ็ดเมืองมาผู้แขนทักยักแขนเอาผู้เบื้องซ้ายขวัญมาผู้เบื้องควายขวัญอยู่อยู่แล้วไม่หม่นเสียตองไม่มองเสียเศร้าไม่เก้าเสียสีเจ้าความเจ็บอยู่ป่าไม้ป่าความไข่ป่าเหล้าป่าคาและเท่าโพนอยู่หน้าเป็นว่าควันเข้าเท่าอยู่บ้านควันลูกควันหลานอายุเฮือนคอยหลานอายุซ่านคอยลูกให้เจ้ามั่นเซนปีมีแสนชั่วอายุเจ้าหอยเอ็ดเจ็ดพันภาษาสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้ออ่ะมาพูด
อัน อาจารย์นะ อาจารย์ละพูกแล้วล่ะบ่ได้หยุดได้เว้าไปเลยเลยเลยได้
สาธุ
มาดิ อ่าวันนี้หลายเอ้ยหลายน้องมามาพูดมาพูดไปมาพูดยักแขนทักยักแขนเอาเราและเรามั่นแสนปีให้มีแสนชั่วอยู่น้ำลูกน้ำหลานอยู่ในบ้านน้ำเมืองและเป็นพุ่มโพโฮมไซให้แก่ลูกแก่หลานแก่บ้านแก่
ฮะ
พวงมาลัยนั้นของโตบ่
เมือง ได้เป็นลูกเป็นเต้าเจ้ามีและ
เอาตอนใดเนี่ย
เออเดี๋ยวตอนนั้นนะฮะ
พาเข้าพาควันมาและหมูเทือกเท่าเล่าให้คมหำเท่ามักเท่ามักตาลมาแขวนเก้าแขวนควันอายุดีมีแห้งความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีและพยาธิโรคคาหายไปในปีเก้าเด้อและปีใหม่มีความทุกข์ล้นความจนในพ้นไปให้สุขกายสบายใจและลูกหลานเจ้ามาจะบ้านตาไกลตะดึกตะไกล
บักลาพูกแล้วบ่ลูก พูกกับเบะฮะ พูกเอาแล้วบ่ พูกแล้วก็
ได้
มาแขวนเก้าแขวนควันมา
ไม่
ทำลาบาสีให้เจ้า
เจ้านี้ ไป
ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งได้ความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีอาศัยเจ้าพอแล้วโลกเขาขวัญวันนอนให้ซื่นในชันเอาแล้วก็กินบัวกินหมูกินแล้วก็กินตับเนาะเอาเก้าอ่อนควันไม่อ่อน
แย่แก่ แก่ลูกแก่เต้าในเฮือนในจานเด้อยาเด้อมันยืน อ้าว
เอ
ไม่อ่อนนกเขาไม่เงานกเขา
อ คึกกับบ้าใหญ่ก้าวแพงกัน
เออ <coughs> เออให้ซื่นดอกจานให้บานปานดอกไม้เลย ป้าความเจ็บอยู่ป่าไม้ป้าความไข้ป่าเหล้าป่าคาแดดไม่ไหม้ไข้ไม่ถึงเดี๋ยวนี้ต่อไปเออผมโพผมใส่ให้แก่ลูกแก่หลานให้แก่บ้านแก่เมือง ได้เจ้าอายุดีมีแห้งได้เออแต่นี่ต่อไปพญาโลคาไม่เข้าเนื้อเข้ากายให้สุขกายสบายใจ
ดีมีแห้งแหละเป็น ใช่แหละ
หลายเอ้ยหลายน้องเออมาเอ
แม่
อเจ้ามั่นแสนปีให้เจ้ามีแสนชั่วอายุเจ้าห้อยเอ็ดเจ็ดพันภาษาได้แต่นี่ต่อไปเออลายเอ้ยลายน้องมาเป็นเป็นกอกอข้ามาเป็นป้าก็ปลา
ไม่จ้า
เอาเข้ามาเข้ามาไอ้แม่บัวไล่เข้ามาพูด
เล่าปลาแซง แดดม้อยไม่ไข่ม้อยถึงนี่ต่อไปให้ดีเอาเอาไม่เท่าเอ้ย
ให้แม่เค้งช้ำหนอกมา
เข้ามาเอาไปเลยเข้ามาผู้แขนเอาหมู่คู่เดียว
อ้าวนี่มาคำมาคูณเช้าพัน
ให้เจ้ามั่นเชนปีจะมีแสนชั่ว
สาธุอยู่ดีมีแห้งทั้งเพิ่นทั้งตัวอาก็ได้
อายุเจ้า หัวเอ็ดเจ็ดพันภาษาตอนนี้ต่อไปหมดไปน้ำปีเกี้ยวเคี้ยวมากน้ำปี
มันไม่ยืนอันเดียว
ใช้อันนี้
ให้ห้าม
ไม่ระบอก
เออ เคี้ยวมากน้ำปีให้คายให้คืนมาได้ท้องเก้า
ย่างได้เด้นี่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  นี่นี่อาทอดรถนี่
เออให้มากี่เข้าดอมลูกดอมหลานในเฮือนในซ่านเก้าขวัญวันนอน เออเอาใจรถจงให้เด้อ จงให้เด้อ
เว้าเรื่อยๆเลยอาจารย์เลย
จงให้พายเล่าเด้อ
บ่เป็น
อ่ะเย็นเย็นเจ้าเลย
ตุ้ย
เย็นเขาเจ้า
ไปพอเนื้อไปเห็นไม้คำป้อมสามง่าชุมลุมเลิกแหลกกว้างเหมือนดังน้ำสร้างผีแปลงปองเทิงกาลาดูผลเดือนหกผลตกลงมาที่ท่าที่ธาตุเอโกสักโกโนยังมีนกแค่คำมูหนึ่งข้าพวงเข้าบินมาซับสักขายืนอยู่ห้องห้องฮีกหมู่หนึ่งนั้นซับต้นการพองญาติยังมีน้ำแสเกตอยู่ในโกนเอโกสักโกโนยังมีนกแขกหมู่หนึ่งบินชนชนหมู่หนึ่งบินเชลแซวกินแล้วเจิดลงมานอนรับอยู่สีซอยสีซอยน้อยหนึ่งแล้วผัดเจิญชื่อแล้วพากันบินหนีนายพาเราเลียวเห็นเราจะกระติคันนิ่งอยู่ในใจตรงทีเราจะไปปิดเอาใบไม้พนังมายิบกระทับกระแทบตักชิมดูเบิ่งสักเล็กสักน้อยเล่าหลุดตักใส่ปากอยู่มั่มมั่มโอนอนน้ำผลห้ำขมหวานเซ็ตซอยแต่หนอกินน้อยคือกินลายหอนที่ตายแล้วผัดชื้นแค่แม่น้ำมันอื่นควรตายแล้วเนาะเราจะได้ตักใส่กระบอกทอกแค่แรกปืนเอาคืนเมื่อถวายให้เท่าพญาเท่าพญาจึงใส่ชื่อว่าน้ำทะลิตะโกปาโลหิตะอาจารย์เจ้าจึงใส่ชื่อว่าน้ำชุลาผงพญาทางไกลจะได้ตักใส่กล้องผงพี่น้องทางไกลให้คอยวิทย์คอยจะได้วิทย์ให้คอยพายคอยจะได้พายคอยนิบายเอาขันเงินขันคำมาพาดน้ำเหล้านี่ญาติลงใส่ดินให้นางธรณีมาช่วยค้ำหมู่เจ้าเด้อน้ำเหล้านี่ญาติลงใส่น้ำให้พญาครุฑพญานาคมาช่วยค้ำมาช่วยชูหมู่เจ้าเด้อคอยจะพายไปทางใต้ช่วงน้ำมากินคอยพายไปทางเหนือช่วงข้าวคุ้มมากินกินแล้วคุ้มดีคุ้มงามเหมือนดังเสียงไผ่คุ้มไปเหมือนดังเสียงผลให้มือเจ้าได้เงาพักเงินพักคำมาเทียมเทพไกลๆให้มือเจ้าได้หัตถบาทตีนมือให้ลือซาตนเข้าใส่เนี่ยทุกภวังใส่ยามังคละทุกขังพลังมันยืนมันยืนหอยเอ็ดเจ็ดพันภาษาคู่คู่คนเด้อ
สาธุ เหล้าเหล้าวะ
เรา งานใกล้ไว้พวกคนเมา เมาเรา
ไอ้ผู้แขนยังอยู่เด่นนี่
เอาก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ใกล้สิจบพิธีแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่แอก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทาง ไอ้ แขกทุกคนเนาะที่ว่ามาร่วมงานนำบ่แอเนาะช่วย ผูกแขนแม่เฒ่าบ่แอหรือว่าคุณคุณยายเนาะคุณยายของบ่แอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่แอก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง